เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมเจผม MRGullit นะครับวันนี้เราอยู่เกม Team Fortress สองเฮ้ยไม่ใช่อยู่กันในเกมของ Roblox นะครับผมแล้วเราก็อยู่ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับผมพอดีมีเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่เนี่ยเข้ามาถามว่าวิธีการ Evo เนี่ยทำยังไงแล้วก็วิธีการสังเกตว่าตัวไหน Evo ได้ Evo ไม่ได้เนี่ยดูยังไงนะครับผมแล้วก็วิธีหาชิ้นส่วนของมันเนี่ยในการใช้ในการทำ Evo เนี่ยดูหาจากที่ไหนบ้างได้บ้างนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยนะผมเรามาดูตรงที่จุดสังเกตก่อนแล้วกันนะครับผมตัวที่สามารถ Evo ได้นะเนื่องจากว่ามันมีตัวที่ Evo ได้ด้วยแล้วก็ Evo ไม่ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะตอนนี้ผมก็เตรียมไว้สองอันแล้วแหละว่าตัวไหนที่ Evo ได้ Evo ไหนตัวไหนที่ Evo ไม่ได้เหมือนกันนะครับผมนะอ่าเรามาดูตัวนี้ก่อนวิธีตัวที่ Evo ได้นะผมจะเป็นตัวหนังสือสีขาวอย่างนี้นะครับผมนะแล้วพอกดเข้าไปเนี่ยมันจะโผล่ตรงหน้านี้นะครับผมโผล่ตรงนี้อ่าเห็นไหมตัวนี้คือสามารถ Evo ได้นะครับผมแล้วก็ตัวที่สองนะครับผมตัวที่ไม่สามารถ Evo ได้นะครับผมนี่พอตัวไหนที่ Evo ไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นตัวหนังสือสีขาวแบบไอ้ตัวหนังสือสีแดงแบบนี้นะครับผมนะตัวที่มันไม่สามารถ Evo ได้นะครับผมโอเคแล้วก็ร่าง Evo แต่ละตัวเนี่ยบางตัวมันก็สามารถแบบว่าพัฒนาไปได้หลายร่างนะผมนะอย่างตัวอย่างเช่นโกคูเนี่ยร่างแรกที่มันให้มาจะเป็นร่างธรรมดานะผมไม่ใช่ร่างซุปเปอร์ไซย่านะผมนะและพอเรา Evo เข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นร่างซุปเปอร์ไซย่านะครับผมแล้วพอร่างซุปเปอร์ไซย่าเสร็จใช่ไหมเรา Evo อีกทีนึงก็จะได้เป็นร่างเหนือซุปเปอร์ไซย่าก็คือร่างสามของมันนี่แหละนะครับผมโอเคนี่คือจุดวิธีดูของมันนะครับผมนะแล้วก็ต่อมามาหาตรงที่ว่าอ่าหาชิ้นส่วนยังไงนะครับผมโอเคผมก็ได้เตรียมตัวไว้แล้วแหละเนาะตัวที่จาก Evo นะครับผมแต่ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะครับผมนะโอเคตัวที่ Evo ของตัวนี้เนี่ยมันจะใช้ของนินจาเสียงนะครับผมนะให้เราวิธีการหาเนี่ยจะมีอยู่สองวิธีนะครับผมวิธีแรกคือเราจะไปหาตรง summon นะครับผมแล้วไปสั่งหาที่เอ่อโกนะครับผมนะใช้ทองในการ summon เห็นไหมโก summon นี่ <coughs> แล้วก็มันจะมีบ้างบางทีก็มีตัวที่เราต้องการบางทีก็ไม่มีเหมือนกันนะครับผมนะวิธีนี้จะใช้ง่ายกว่านะครับผมโดยการใช้สุ่มทีเดียวเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับผมสิบตัวรวดนะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือการไปลง dungeon นะผมในโหมดใน Story Mode นี่เองนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าต้องหาตรงไหนนะอย่างตัวที่ผมใช้ตัวนี้อ่าโกคูเนี่ยมันต้องไปที่ด่านของนาเมกนะครับผมนะเป็นดาวโลกได้ดาวโลกสีเขียวนู่นเลยนะที่สู้กันในอนิเมะนะครับผมอ่านี่พาไปดูอ่าถ้าเป็นโกคูก็จะใช้นี่เห็นไหมมันก็จะใช้พวกนี้นะครับผมแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีเปอร์เซ็นต์ drop ต่างไม่มันจะว่าไงก็เหมือนกันนั่นแหละนะถึงแม้ว่าจะเป็นเปลี่ยนระดับความยากนะผมนะเห็นไหมสีม่วง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สีแดง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สีเขียว สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้นะครับนะแต่ก็ตัวที่เราจะใช้เนี่ยคือตัวซารินจานะครับผมนะมันก็จะมีนี่เหมือนกันเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตามขั้นของมันเลยนะเห็นไหมเหมือนกันเด๊ะนะครับผมแล้วแล้วก็อีกที่สำคัญหนึ่งมันก็จะต้องใช้ตัวของมันเองด้วยหนึ่งอีกหนึ่งตัวนะครับผมนะคือต้องใช้สองตัวนั่นเองในการใช้นะครับผมนะเห็นไหมนี่สองตัวนะครับผมซึ่งตอนนี้เรามีแค่ตัวเดียวนะครับผมยังไม่ได้ไปสุ่มเลยนะครับผมโอเคส่วนวัตถุดิบอื่นนี่ก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เรามีแล้วกันนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไปดูตรง summon หน่อยตรง summon น่าจะไม่มีแหละ <laughs> เสียดายนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับเจอกัน